ล่าสุดบุกไปแพ้หนองบัวพิชยะทีมนำนะครับทำให้หยุดสถิติที่โค้ชหนุ่มอานนท์บันดาลศักดิ์ไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดแบบคลีนชีททุกเกมด้วยวันนี้เจอกับโค้ชธงชัยสุโกกีนะครับนครปฐมอันดับแปดมีอยู่สิบคะแนนตามโซนเพย์ออฟแค่สามแต้มเพราะฉะนั้นนครปฐมเองก็หมายมั่นปั้นมือเหมือนกันครับนี่คือถือว่าน้องใหม่เจอกันนะครับสองทีมนี้โอกาสแรกครับเป็นของแพร่ครับขออภัยเป็นของนครปฐมครับในเสื้อสีเหลืองทองตรงนี้ จังหวะยิงของเฟเรราดอสซันโตสนะครับมันบดหลุดกรอบออกไป แพร่เนี่ยเจ้าบ้านถือว่าเป็นอันดับที่สองจากโซนภาคเหนือนะครับจากทีสามปีที่แล้วส่วนนครปฐมคือทีมแชมป์จากโซนภาคใต้ก็เป็นน้องใหม่ที่มาเจอกันในปีนี้แต่กลายเป็นนครปฐมมาดีครับวันนี้โอกาสยิงอีกครั้งของเลสลี่รับรอ หลุดกรอบออกไป นครปฐมกลับมาสามนัดในช่วงรีสตาร์ท ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับเก็บได้หกแต้มจากสามนัดถือว่ายอดเยี่ยมเลยแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยแพ้รวดนะครับนอกบ้านนี่ ยอดเยี่ยมเลยครับชนะรวดมาสองนัด แต่สุดท้ายกลายเป็นเจ้าบ้านครับขึ้นนำนาทีสิบแปดครับ โอ้เลสเตอร์บังโก้ครับดาวยิงชาวเอลซัลวาดอร์นี่ฮอตจริงๆครับหลังจากกลับมาเนี่ย นี่ประตูที่ห้าของเขาแล้วนะครับ ของดาวยิงทีมชาติเอลซัลวาดอร์ โอ้โหหม่งลูกนี้เข้าไป จังหวะจ่ายของพิชานนท์อีกแล้วครับพิชานนท์นี่แอสซิสต์ติดติดกันเลยนี่ยิงสองประตูแล้วนะครับอ่ายิงสองเกมติดแล้วนะครับนัดที่แล้วยิงหนองบัวได้ประตูที่ห้าของ เลสเตอร์บังโก้ครับอาครับแพร่นำแล้ว นครปฐมสวนขึ้นมาครับโดยเอกภูมิเปิดด้วยซ้ายเข้ามาในกรอบเขตโทษได้มงโอ้โหโฉบมงได้แล้วครับแต่ไม่เข้ากรอบ จังหวะโฉบมาในกรอบของเลสลี่ครับถึงก่อนทุกคนแต่ไม่ได้ประตูแพร่ขึ้นมาอีกทีครับพิชานนท์เปิดเลียดมาถึงเวลลิงตันสมิธครับ สองศูนย์ โอ้โหสวนกลับเด็ดขาดจริงๆสองแอสซิสต์ของพิชานนท์ครับแล้วก็เป็นประตูที่สองของทางแพร่โดยเวลลิงตันสมิธ เวลลิงตันสมิธนี่กลับมาจากรีสตาร์ทยิงสามเกมติดนะครับแล้วก็ยิงไปถึงสี่ประตูในสามเกมด้วยฮอตมากหลังจากกลับมาจากโควิดครับดาวยิงบราซิเลียนคนนี้นำ สองศูนย์ ครับแพร่ในครึ่งแรก เล่นในบ้านปีนี้สามนัดชนะสองเสมอหนึ่งนะครับที่สำคัญคือพวกเขาไม่เสียประตูเลยครับในการเล่นที่ห้วยม้าแห่งนี้โอ้ครึ่งหลังมีฝนครับที่แพร่ นครปฐมต้องลุยนะครับจังหวะยิงของณัฐพลวรสุดครับก็ ติดเซฟของผู้รักษาประตูซึ่งวันนี้เป็นปฐมทัศน์สุดประเสริฐนะครับที่ได้ลงเล่น เป็นเกมที่สองของปฐมทัศน์ในฤดูกาลนี้ครับพุ่งเซฟออกไป โอกาสของนครปฐมจากเตะมุมแล้วลูกยิงแถวสองโอ้โหผ่านไปหมดเลยครับ วัชรพลช่างกลึงเหมาะครับ ไม่ได้ เราเห็นแล้วครับราชนาวีพลาดไปแล้วนะครับ ถ้าแพร่ชนะเนี่ย ขึ้นไปยึดที่สามได้เลยครับ ส่วนนครปฐมเองก็ถือว่ายังต้องการเกาะกลุ่มในช่วงเพลย์ออฟกันต่อจังหวะฉกบอลตรงนี้ของทางแพร่ครับรอสวนกลับแบบนี้แหละครับ จังหวะเข้าขวาของเวลตันสมิธก็บดไปหน่อยครับในช่วงท้าย ไม่ได้แต่เพียงพอครับสองต่อศูนย์ นครปฐมบุกมาแพ้แพร่นะครับโอ้โหและแพร่ตอนนี้เนี่ยชนะห้าเกมจากแปดนัดล่าสุดในบ้านสี่เกมชนะสามเสมอหนึ่ง ขึ้นไป